สวัสดีครับ ผมโจ๊ก เป็นคนง่ายๆ สบายๆ ไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยาก ไลฟ์สไตล์ของผมเป็นคนชอบทำกิจกรรม outdoor ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสเก็ตบอร์ด การตีกอล์ฟ การวิ่ง แต่กิจกรรมที่ผมกล่าวมาเนี้ยจะต้องเจอแดดแรงๆ ซึ่งทำให้ผมเนี่ยผิวจะต้องเกรียมแสบร้อน จนกระทั่งผมได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งสามารถทาได้ทั้งหน้าและตัวตอบโจทย์ผมมากๆ นั่นก็คือ HIVE Ultra Protect Face and Body Sunscreen ซึ่งมีค่า SPF 50 บวก และค่า PA บวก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  ที่มีเทคโนโลยี Liquid Film Water Resistant จากอเมริกา และนวัตกรรม Triple UV Shield Complex ช่วยในการปกป้องผิวจากแสงแดดที่มีรังสี UVA UVB และนวัตกรรม Polugard จากสวิตเซอร์แลนด์ ปกป้องผิวไม่ให้ถูกทำร้ายจากมลภาวะ ผมอยากจะแนะนำผู้ชายทุกคนให้มาดูแลสุขภาพผิว เพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ ผมประทับใจครีมตัวนี้มาก เพราะว่าเวลาที่ผมทาไปเนี่ย มันซึมเข้าผิวได้เร็วจริงๆ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบให้เกิดความเหนอะหนะ อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ใช้จริงๆครับ ให้การปกป้องผิวเป็นเรื่องง่าย แล้วออกไปลุยกันเลยครับ